สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel พี่เค นะครับก็คือผู้จัด ผู้จัดงานนะครับแล้วก็ดีลงานต่างๆนะครับแกก็ทำมาหลายบทบาท อาอายุแกก็ น่าจะ โหรุ่นรุ่นพ่อนะเออก็ เป็นคนที่น่าเคารพคนหนึ่งนะครับโดยพี่เคเนี่ยเขาก็เผยในไลฟ์สดมาก่อน ว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยชอบน้องซันวงศธร เพราะฟังคนอื่นเล่ามาตอนนี้โคตรรู้สึกผิดเลยที่เกลียดน้อง นะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่พี่เคเคยบอกว่าเมื่อก่อนเกลียดซันมากโคตรเกลียดเลย ทุกวันนี้รู้สึกผิดมากมันคือกรรมครับกรรมที่คุณไปเกลียดเขาคุณ ปล่อยวางหรือปลงไม่ได้คุณมีอคติ มันก็จะเกิดกรรม ที่ตามตัวคุณไปคุณคิดไม่ดีคุณเกลียดเขามันก็จะส่งผลถึงตัวเราทำให้เรามีพลังงานที่ไม่ดีอยู่ในร่างกาย นะครับเวลาเจอใครเนี่ยก็จะรู้สึกแบบหวาดระแวงหรือไม่ชอบง่ายนะครับโดยที่คุณไปฟังคนอื่น ถึงบอกไงว่าอย่าไปฟังคนอื่นอย่าไปฟังความข้างเดียว ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับและเราก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตของของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด อย่าไปคิดอะไรที่ มันมันไม่ดีต่อตัวเองแล้วก็ไปฟังใครเขาพูดมา มันไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับตัวเราเลยนะครับไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับ เราจงจำไว้ว่าไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ยินดีไม่ยินร้ายครับนะอยู่ของเราเฉยๆเป็นกลาง ทำไมหลายคนถึงประสบความสำเร็จถึงร่ำรวยเร็วถึง มีหน้าที่การงานที่ดีคือเขาไม่สนใจไงเขาไม่ยุ่งกับอะไรที่เป็น toxic เขาไม่ยุ่งกับอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกไร้ค่าหรือดูแล้วไม่มีราคาเขาจะไม่ยุ่งแต่เขาจะฟังคนที่มีสาระแล้วเขาจะฟังคนที่ พูดถึงคนอื่นในพลังบวกแล้วเป็นคนหน้าตาจิตใจที่ดีมากๆสิ่งเหล่านี้มันควรที่จะเป็นมานานแล้วแล้วก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้องอ่ามองคนให้เป็นว่าคนคนนี้พูดใส่ร้ายคนอื่นเกินปริมาณที่เราวางไว้ เกินไปหรือเปล่า หมายความว่า คนถ้ามันเกลียดสุดๆมันไม่ชอบสุดๆเลยเนี่ยมันจะพูดไม่หยุดพูดจนกว่าเราจะพูดเหมือนของเขาว่างอ่ะเหมือนเหมือนเข้าข้างเขาเหมือนเหมือนเก็ตกับเขาอ่ะในความรู้สึกอ่ะเขาก็จะลุ้นให้เราพูดบ้างไม่ชอบอ้าวกูก็ไม่ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่จบเป็นพลังลบเป็นมลพิษ เสียหายต่อตัวเองพอบุคคลคนนั้นเดินจากไปนะครับเขาก็จะเกิดความระแวงที่เขาพูดอะไรออกไป แล้วคนที่รับฟังรับสารเนี่ย ก็จะเริ่มรู้สึกระแวงเช่นกันว่ากูรับสารแล้วกูรู้แล้ว กูจะทำยังไงต่อไปในชีวิต ซึ่งทางคุณพี่เคนะครับเขาก็เผยแบบละเอียดเลยก็ถือว่าแกเป็นคนกล้าเพราะแกเป็นผู้ใหญ่แกกล้าเลือกที่จะเล่าเรื่องราวโดยไม่กลัวทัวร์ลงเพราะแอดดิวก็มองว่าแกกล้าดีแต่แอดดิวไม่เกลียดแกนะครับเพราะว่าแอดดิวมองว่าเนี่ยแหละผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะตกผลึกและ พูดแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็โพสต์ เพื่อเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตของบรรดาแม่ๆหลายคนที่เมาส์มอยที่พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีให้กับแพรวกับซันเกลียดเขาว่าเขาจะเอา เขาให้จมดินแม่งทุกปีเลยเหรอถามหน่อย นะคุณจะเอาทุกปีเลยเหรอฮะ เออก็ก็ไม่ไม่ไม่โอเคอะครับแบบเนี้ยนะคือ เอ่อตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกผิดแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจ เสียงของแฟนคลับนะครับตอนนี้ก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆนะ บางคนก็เข้ามาก็บอกว่าคิดผิดคิดใหม่ได้นะเฮีย ดูกันนานๆ ดูไปนานๆเลยนะอ่า ก็ดูดูกันไปครับชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากมายนะ บางคนก็บอกว่ารู้จักก่อนหรือหลังไม่สำคัญอยู่ที่การวางตัวและการกระทำนิสัยใจคอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ คุณคุณเคนะ ท่านก็ให้เกียรติทุกคนชื่นชมเรื่องบางเรื่องอาจพอใจหรือไม่พอใจอดีตสามีภรรยาเหนืออื่นสิ่งใดและหลายคนเคยมีอดีตเลิกลากันด้วยเหตุมากน้อยถ้าเข้าใจกันคงไม่มีวันที่เราต้องเจ็บปวดอะไรถามตัวเองก่อนถ้าจะตัดสินใจสิ่งไหนทำแล้วคุ้มค่าที่สุดเมื่อตัดสินใจจง ยอมรับมันให้ได้แปลวๆมีข้อดีข้อเสียหรือใครบางคนอาจมีข้อดีข้อเสียดีอย่างเดียวหาได้ยากนะครับชั่วอย่างเดียวก็ไม่มีดีชั่วเป็นข้อคิดแลกเปลี่ยนของทุกคนหนีไม่พ้นทุกคนทุกอยู่ลำบากนะครับลำบากอยู่ดิ้นรนก็เยอะไปนะ ทุกคนบางคนก็ดิ้นรนหางานบางคนไม่มีเงินสักบาทบางคน ยี่สิบบาทก็เป็นสวรรค์ของเขาแล้วอ่ะท่านผู้ชม แล้วเราจะมารู้สึกเกลียดกันทำไมในเมื่ออ่าคุณเคก็ได้ออกมาเผยแล้วเนาะว่าเออเขาก็เคยเกลียดซัน นะครับเหตุผลที่พี่เคยบอกอะเมื่อก่อนเกลียดมากตอนนี้คือ รู้สึกแบบ เหมือนกับว่าแบบ สงสารน้องอะนะครับ เรามีอาชีพแบบเนี้ยเราก็ต้องทำตัวเองให้เรียกเงินเรียกทอง ใช่ไหมครับแต่ที่ดูดูมานะ บางคนนะอันนี้บางคนน้องซันเนี่ยเรียกอย่างอื่นมากกว่าจากใจคนที่ติดตามอ่าวงอะไรก็ไม่รู้นะเข้ามาเนี่ยมันจะมีแต่ละคนที่เข้ามาเยอะมากๆเลยซึ่ง น้องซันเขาก็ไม่รู้จักคุณหรือเปล่า คุณไปว่าน้องเขาจากการที่คุณติดตามเป็นบางครั้งบางส่วน แต่คุณก็ไม่สามารถติดตามเขาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย detail มันลึก แล้วเขา เปิดเผยส่วนไหนให้คุณดูในเรื่องของการกระทำหรือความสามารถ เราก็ดูแค่ตรงนั้น ส่วนเรื่องส่วนตัวเราไม่ควรเข้าไปแซะเข้าไปยุ่ง เพราะนี่คือมุมส่วนตัว เขาอาจจะไปช่วยคนอื่น อาจจะทำดีให้กับคนอื่น อาจจะเอาเงินให้พ่อแม่ อาจจะคุยกับแพรวๆสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรที่จริงจัง เขาดูดราม่าในการที่มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยเขาอ่านนะครับ ไม่ใช่เขาไม่อ่าน หลายคนบอกว่าอย่าไปอ่านเลย ไม่ต้องไปอ่านมันเป็น toxic สุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนก็มีความอยากรู้อยากเห็น เขาก็ต้องอ่านเป็นธรรมดา แล้วคุณคิดว่าเขาโง่เหรอ ในเมื่อสองคนเนี่ยคือคนฉลาด แพรวพราวเนี่ยเป็นคนฉลาดนะครับ แล้วมาได้กับน้องซัน ซึ่งเป็นบอกได้เลยว่าอัจฉริยะนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แต่น้องฉลาดมาก บริบททางคำพูดของผู้ใหญ่ที่พูดกับน้องเนี่ย น้องสามารถโต้ตอบได้อย่างชาญฉลาด และแพรวพราวไว้ใจได้เลยว่าน้องไม่ตายใหม่ แพรวพราวไม่ตายใหม่ ซันก็ไม่ตายใหม่ เพราะทุกคนถูกสัมภาษณ์ ศิลปินสองคนนี้ถูกสัมภาษณ์โดยสื่อต่างๆนะครับ เขาเลยคล่องในการที่จะอธิบายในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความผิดหรืออย่างใดที่คนอื่นว่าคนอื่นแซะคนอื่นแซวคนอื่นต้องการที่จะปั่นเพื่อให้มีคนเกลียดน้องซันได้เยอะเปล่าเลยครับ สมัยนี้คนตาสว่างมากขึ้น คนเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจถึงสัจธรรมมากขึ้นว่าเกิดแก่เจ็บตาย นะทำให้ดีที่สุดอยู่กับมันให้ดีที่สุดบนโลกใบนี้ใครจะเกลียดเราไม่ไม่รักเราเราปล่อยเขาไป เพราะเดี๋ยวคนคนที่เกลียดเราเนี่ยมันก็ต้องเจอสัจธรรมชีวิตของมัน มันก็ต้องดำเนินชีวิตของมันไปจนได้ จนไปถึงจุดที่เขาไม่โอเค มันมีอะไรร้ายแรงมากกว่าการที่คุณทำเรื่องไร้สาระไปติดตามคนอื่นแล้วก็ไปเกลียดเขา อันนี้แอดดิวมองว่ามันโคตรไร้สาระ โคตรเสียเวลาประโยชน์ เสียเวลาที่มีประโยชน์ เสียเวลาประโยชน์ของคุณน่ะ พื้นที่ของคุณน่ะ เวลาของคุณมีตั้งเยอะคุณเอาเวลาของคุณไปเกลียดกับคนคนหนึ่ง คุณเสียเวลาไม่ถามหน่อย ทำไมคุณไม่เอาเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีมากขึ้น ทำให้ตัวเองสวย ทำให้ตัวเองดูดี ทำให้ทุกอย่าง ให้มันมีค่ามากขึ้นด้วยเวลาของคุณเอง เนี่ยคุณไปว่าเขา แล้วก็ต้องเป็นประเด็นบ้าง จะได้ปังๆ อย่างน้อยก็ได้รู้จักผู้จัดการเคอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แฟนคลับเขาก็คุยกันมาเนาะ เออ ก็แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบ ส่วนฉันไม่ชอบ ร้อยล้านปีแสง อ่ะ เรื่องของมึงครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะเฮีย ดูดูกันนานๆ อย่าเพิ่งสรุป อ่า ก็เพราะเขาตัดสินใจเร็วไง จากคำพูดที่มี อ่า แม่ๆ หรือใครเนี่ยมาบอกว่าน้องซันเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะ มันเหมือนเป็นการนินทาไหมล่ะ ซุบซิบ เมาส์มอย ก็สิบ อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งสรุป อ่า ก็สรุปไปแล้วไงว่าเกลียดเขา แต่สุดท้ายเขาก็ออกมาพูดเองเลยว่า เมื่อก่อนคือโคตรเกลียดน้องตอนนี้โคตรสงสารน้องแล้วก็รักน้องมากขึ้น เออ มันก็เป็นสิ่งที่เขาเจอมาถูกไหมเออแล้วคุณเป็นแค่คนคอมเมนต์เนี่ยคุณมาปั่นอะไรกันเนี่ยแล้วปั่นเยอะมากๆก็ไม่เข้าใจว่าจะปั่นอะไรนักหนาเริ่มรำคาญแล้วเพิ่มอีกแล้วพวกมาจ้างฉันไปพูดบ้างสิว่าจ้างฉันไปออกแขกออกโรงบ้างสิคนเป็นกลางเป็นกลางจริงๆแต่กลางไหนไม่รู้ระวังจะกลางร่มเด้อนะ เนี่ยมันคือความคิดของคนนะครับ เอ่อแกก็สนิทกับบิ๊กกับแพรวแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นอ่าแพรวกับซัน บริบทเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไป อยู่กับปัจจุบันไม่ได้อ่าอยู่กับอดีตสตินะครับตื่นขึ้นมาแล้วลองคิดดูว่าถ้าคุณจมอยู่กับอดีตตลอดไปเนี่ยชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุขคุณต้องลองเปิดใจมองสิ่งใหม่ๆนะครับอะไรที่มัน ยังไม่ปังหรือยังไม่ประสบความสำเร็จในบางเรื่องศิลปินเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ และเขาก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขารับรู้ได้จากการการมีกระแส feedback ที่เข้ามาว่าเออทำอย่างนี้ไม่ดีคุณเป็นคนแบบนี้คุณไม่ชอบแบบนี้ คุณเป็นคนที่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย มันเสียใจนะครับคุณรู้หรือเปล่าเราลองเอาตัวเราไปเป็นแพรวๆกับซันดิเราจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเขาน่าสงสาร เขามีความอ้อนวอนเขามี มีความเมตตาและเขาให้โอกาสคน นะครับหลายคนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะแพรวกับซันเยอะแล้วนะครับ ผู้จัดหลายคนแล้วก็คนที่ที่ดูเกมการตลาดหมอลำเนี่ยเขาจะมองเลยว่าทำไม ทำไมมีวงหมอลำชื่อดังอ่าวงหนึ่งดังมากๆแต่ทำไมไม่กล้าที่จะเจอแพรวพราวกับซัน ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยที่จะทำร้ายหรือคิดไม่ดีมาก่อนแต่ทำไมไม่กล้าที่จะ มาถ่ายรูปหรือมา hang out หรือมาดื่ม drink กับแพรวพราวซันบ้าง หลายคนมองถึงขนาดแบบเฮ้ยเขาไม่มีใครคบหรือเปล่าไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่อยากมีดราม่าไงคือใครอยู่กับแพรวพราวซันเนี่ย ศิลปินคนไหนอยู่กับสองคนเนี้ยคือมีดราม่าหมดมีแต่ปัญหามีแต่ข่าว แล้วตัวคุณเองล่ะคุณก็สร้างดราม่าได้นี่นะครับ คุณก็เคยสร้างมาแล้วอย่าบอกว่าไม่เคยสร้างนะ อันนี้คือหมอลำวงหนึ่งนะครับที่จะพูดนะครับเข้ามาเรียบร้อยแต่ไม่ขอถ่ายรูปไม่ขออะไรทั้งนั้นนะเพราะว่ากลัวดราม่ากลัวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นทำให้วงตัวเองเสีย แต่ใจก็คือยังรักกันอยู่แหละแต่รักห่างๆนะไม่ดูแลนะ ช่วยเหลือกันเองนะ พอไปช่วยปุ๊บ เดี๋ยวก็จะมีดราม่าขึ้นมาเดี๋ยวแฟนคลับหายเดี๋ยวเงินหดอะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือแอดดิวเข้าใจว่า เข้าใจตัวเขาแหละว่าเออก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่นะมันถึงยากไงที่จะมีเพื่อนแท้ เพื่อนกินเนี่ยมันมีเพื่อนเที่ยวมันมี นะครับวันต่อวัน one night stand เนี่ยมีหมดแต่ มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นแบบเนี้ย มันควรต้องมีผู้กล้าหรือคนที่เข้าใจ ในสิ่งที่ศิลปินบางคนเขาทำนะ เข้าใจในเรื่องของการเลิกลาเพราะว่าการเลิกลาบางทีมันเจ็บ มันเจ็บมันชามันมันร้องไห้ข้างใน แต่ในเมื่อผ่านตรงนี้มาได้สักเดือนสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ย มันจะดีขึ้นมันจะเริ่มใหม่แล้วก็มันจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเริ่มจัดแจงจัดการตัวเองว่าอ่าเราต้อง ต้องดิ้นรนละต้องต่อสู้กับปัญหาละเราจะไม่อยู่กับที่ละ นั่นหมายความว่าแพรวๆเขาก็มีแฟนใหม่ ก็คือน้องซัน นั่นคือสิทธิ์ของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะมีนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปว่าเขา หยุดได้แล้วควรหยุดได้แล้วขนาดอาจารย์เคยังบอกเลยนะครับว่าโคตรเกลียดเลยเมื่อก่อนเกลียดซันมากแต่ทุกวันนี้รู้สึกผิดมากเนี่ยเดี๋ยวเป็นประเด็นนะ เดี๋ยวแกก็ออกมาเล่าออกมาโพสต์สาธุนะครับ นะ พี่เคครับช่วยออกมาคุยออกมาพูดเถอะ เป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตไอ้พวกแฟนคลับบางกลุ่มที่มันไม่ชอบซันเนี่ย ไม่ชอบแพรวๆเนี่ยมันจะได้รู้ว่าเพราะอะไรคุณพี่เคถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เพราะความคิดของพี่เคโตขึ้นหรือเปล่า อ่าแล้วก็เริ่มเชื่ออะไรในตัวของพี่เคมากขึ้นโดยการที่พี่เคมองถูกคนแล้วมองว่าน้องซันเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัย อย่าไปเกลียดตาม คนที่เป็นแม่ยก ปลอมๆนะครับ แม่ยกที่ไม่ใช่แม่ยกจริงแม่ยกจริงเขากล้าเปย์นะครับ ไปรถไปบ้านเลยนะจ๊ะแต่แม่ยกปลอมๆเนี่ยคือแม่ยกอวตารหรือเปล่า เอารูปคนแก่มาใส่อย่างเงี้ยเอารูปคนที่หน้าแก่ๆมาใส่อะแล้วพอคลิกก็ไปดูห้องส่วนตัวโอ้มีแค่รูปเดียว มึงก็ยังเอามาใส่แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นแม่ยกอ้างว่าตัวเองเป็นเป็นคุณแม่อย่างเงี้ย นะฮะ เออมันก็เต็มไปหมดเลยเขาเรียกว่าพวกยุพวกส่งเสริมยุยงส่งเสริมทำลายคนอื่น ถนัดนักเรื่องแบบเนี้ยนะโอเควันนี้ก็ วิเคราะห์กันแค่นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับเหตุผลที่พี่เคออกมาพูดเนาะแล้วก็เรื่องของอ่าการที่ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋ออย่างน้อยแพรวๆเขาก็รู้จักกับพี่เคมาก่อนที่จะพาบิ๊กมาให้รู้จักตอนนี้ก็มาเจอกับซันกับแพรวแล้วอ่าพี่เคก็ ประมาณว่าระบายให้ฟังว่าเมื่อก่อนไม่ชอบน้องตอนนี้คือรักน้องมากๆนะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ